Morning นะครับทุกคน ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 8 โมงเช้านะครับ วันนี้เนี่ยผมจะรับหน้าที่เป็นพนักงานที่ร้าน Refill Coffee เอาจริงปะ ถึงมีผมเป็นพนักงานมาเพิ่มอีกคนนึงแต่รู้สึกว่าจะทำให้การงานมันช้าลง ชีวิตคือการต่อสู้ แล้วไงต่อ
แล้วก็รอ
เดี๋ยว เราไปดูกันว่าพนักงานคนหนึ่งที่ร้านกาแฟของผม ต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งพนักงานทุกคนจะต้องเข้างานในเวลา 8:30 นนะฮะ แต่ว่าสมมุติว่าพนักงานคนไหนเนี่ยที่ตื่นเช้าแล้วก็อยากกินข้าวเช้าก่อนสามารถไปกินเบรคฟาสต์ได้ที่โรงแรมแมมมอสรีสอร์ท ด้วยความใจดีอย่าง ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไปกินข้าวเช้ากันก่อน แล้วก็รีบไปเช็คอินเข้างาน เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะให้พี่ๆเขาสอนว่าพนักงานใหม่อย่างผมจะต้องทำอะไรบ้าง Let's go นี่พนักงานสามารถมากินอาหารเช้าฟรีได้ที่นี่นะครับ แต่นี่คืออาหารเช้าของผม ไข่ต้มแจ่วและข้าวเหนียว ไปรีบกินกันดีกว่า ผมกินแบบอีสานมาก มันย้อนวัย ใครมาสายสุดโดน มีสายมีสาย เกือบตาย เช็คอินทันนะ 8:30 พอดีเป๊ะ ตรงเวลาจะจัดผมมีหน้าที่ต้องทำอะไรบ้างครับ ใครเป็น head ครับวันนี้ใครเป็น head ครับ
มีผมแล้วก็พี่เท้ง
แล้วเราต้องให้ผมทำอะไรครับ
ใส่กาแฟนะครับ
ได้ ทุกๆเช้าเนี่ยจะมีการมาเช็ค House Blend ของทั้งสองโถของที่ร้าน Refill ก็คือมันจะมี Light Medium แล้วก็ Medium to Dark ก็คือทุกเช้าเราต้องมาปรับ เพราะว่ากาแฟมันก็จะรสชาติเปลี่ยนไปในทุกๆวัน และนี่ก็คือ routine ของพนักงานที่ต้องทำก็คือการเช็คช็อตเพราะว่าเมนูส่วนใหญ่ของร้านเราคือผสมกาแฟทั้งหมด อุ้ยร้อนเอ็งผสมน้ำเลยก็ได้ ให้มันออกสัก ไปเว้ยพวกเราโหลดน้ำแข็ง เป็นทั้งตากล้อง เป็นทั้งคนถ่าย เป็นคนหน้ากล้องอีก ชีวิตคือการต่อสู้ ต้องเต็มเลยปะวะ
เต็มเลยครับพี่
เยอะแล้วเนี่ย เหลืออีกหนึ่งรอบ อันนี้ต้องอีกรอบปะ อีกเหรอ
อันนี้เต็มแก้วเลยเต็มแก้วเลยก็ยังไม่เต็ม
เต็มแล้วนั่นน่ะ
ใส่เขี่ยออกมันก็เหลืออีก
เปลี่ยนอาชีพได้ปะวะเปลี่ยนอาชีพ ตรวจเช็คห้องสตูเรียบร้อยแล้วฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไป prep ของเพิ่มกันหน่อยดีกว่าไปทำ honey cloud กันเอ้ยไปทำ honey crumb กันสำหรับเมนู honey cloud กันครับ มา แล้วก็อะไรต่อนะ
เดี๋ยวเราน้ำผึ้งค่ะใส่ในนี้
นี่นะครับทุกคนบอกเลยว่าร้านของเราเนี่ยต้องตวงทุกอย่างเพื่อที่จะให้รสชาติมันคงเดิม เปิดไฟเท่าไหร่นะ
เปิดไฟ1,000ค่ะ
เปิดไงแล้วทำไงต่อ
แล้วก็รอ
ต้องคนอะไรไหม
ยังค่ะ
เอาน้ำให้มันเปียกน้ำตาลนะครับ
รอแล้วก็ วัดอุณหภูมิ
วัดอุณหภูมิด้วย
ถึง110ค่อยลดเหลือ800
เฮ้ยแสดงว่าแบบร้านเราก็มีกรรมวิธีเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนี่ให้มันแบบ ให้น้ำ ไม่ได้นะเอาจริงป่ะถึงมีผมเป็นพนักงานมาเพิ่มอีกคนนึงแต่รู้สึกว่าจะทำให้การงานมันช้าลงแต่ว่าเรื่องเบเกอรี่เนี่ยเราไม่ถนัดเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปลุยเรื่องกาแฟ126แล้วทุกคนเมื่อไหร่อ่ะนี่นะพอถึงอุณหภูมิ150เราก็ใส่เบกกิ้งโซดา25 กรัมของเราลงไปแล้วก็คนคนคนสักเมื่อกี้โบบอกว่า 8-9 ทีแล้วก็จะเทใส่ถาดรองที่เราเตรียมพร้อมไว้
แล้วก็เทเบกกิ้งค่ะ
ปิดเลยครับ
ปิดไฟเทเบกกิ้งใช่แล้วก็รีบคน
แล้วก็เป็นอย่างนี้ อุ้ยหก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 
พอแล้ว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 
พอยัง เฮ้ย อย่างฟู ลองทำเบเกอรี่ครั้งแรกด้วย เอาจริงทุกคนปกติแล้วเนี่ยเบเกอรี่ที่ร้านจะเป็นโบแล้วก็สตังค์นะครับที่เป็นคนรับผิดชอบโอ้น่ากินออกระหว่างนี้ร้อนมากห้ามเอานิ้วไปจับนะครับถ้าเกิดไม่เชื่อเดี๋ยวผมให้เติ้ลเอานิ้วมาแตะดินี่คือสิ่งที่ควรที่จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับนี่ดู เห็นไหมมันจะเหมือนรังผึ้งข้างในนี้อันนี้คือใช้ได้อันนี้คือของผม เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงรอ คือสวัสดิการของร้านรีฟิลเรานะครับปกติแล้วเนี่ยพนักงานจะสามารถเบิกกาแฟได้คนละ1แก้วใช่ไหมวันนี้ผมก็จะใช้สิทธิ์ของผมเบิกกาแฟมาทำลาเต้ให้ตัวเองได้ทานเพราะว่าเราจะได้ซ้อมการ steam แล้วก็การเทลายของเราด้วยถึงจะเป็นเด็กใหม่แต่ว่าประสบการณ์เยอะ
ใหญ่
จริงไม่มีอะไรเลย
เก่งจัดจัด
เดี๋ยวขอโปรโมทก่อนว่าแก้วร้านเนี่ยเราสั่งทำเป็นพิเศษนะฮะคือถ้าเกิดว่าแตกแล้วไม่มีอีกแล้ว เพราะว่าต้องขอคิวของช่างปั้น แล้วในช่วงเท่าไหร่ แล้วสกัด โอ้โห steam เราไม่ค่อยดีเลยนะครับวันนี้ <laughs> อยากจะ steam นมใหม่ด้วยเฮ้ยได้อยู่ปะ ดอกทิวลิปที่ กำลังจะแย้มบาน <laughs> อยากเบี้ยวการเทให้เบี้ยวอย่างเงี้ยต้องใช้ความสามารถพิเศษเยอะเหมือนกันนะเพราะปกติเราเขาเทตรงกันหมด มาลาเต้แก้วแรกของวัน ลาเต้ หน้าที่แรกที่เราจะมาทำวันนี้นะฮะก็คือการมาเป็นแคชเชียร์รอรับลูกค้าเดี๋ยวรอต้อนรับเลย แต่ว่าตอนนี้ไม่มีลูกค้านะเดี๋ยวรอก่อน ซ้อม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 ระวังระวัง เฮ้ยไปเรียกลูกค้าดิ2รายการนะครับ200 บาทครับผม เดี๋ยวรอเครื่องดื่มสักครู่นะครับ มาออเดอร์แรก มาแล้วครับ เรื่องของทางร้านครับรับเบเกอรี่อันเรียบร้อยครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 10:12นะครับลูกค้าก็ยังชิลๆอยู่ยังไม่หนักเดี๋ยวรอสายๆก่อนมาดูว่าวันเสาร์คนจะเยอะหรือเปล่า ลูกค้ารายใหญ่ฮะลูกค้ารายใหญ่800 800สวัสดีครับเชิญ ดูเมนูตรงนี้ได้ก่อนนะครับ มีครับเป็นช็อกโกแลตรับเบเกอรี่ครับ120 บาทครับเป็นเงินสด ครับมาครับน้องเติ้ลเขาบอกว่า honey crumb ของผมพร้อมแล้วเราไปดูกันดีกว่าว่าหน้าตามันจะออกเป็นไงเฮ้ยทุกคนฟังเสียงด้วยนะ เห็นไหมมันกรอบ เฮ้ยไม่ย่อย
ไม่ย่อยอะไรก็ไม่ย่อยอะ
มันไม่เหนียวใช่ปะล่ะ
มันหนาไปตรงเนี้ยตรงที่คนเยอะๆอะเดี๋ยวว่าให้ฟัง
อยู่แล้ว
เด็กใหม่ไงเด็กใหม่ไง
นี่ทำครั้งแรกนะครับน้องอันนี้คืออะไรลุ้น
อยากดูอันมันมือฟูมาก
เออเป็นเหมือนรังผึ้ง
กินแบบเป็นพรีเซนเตอร์เลย อร่อย
ขายได้ขายได้ขายได้ ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้ว อ่ะลูกค้าไม่เข้าหรอ อ๋อถ่ายรูปอยู่ ขอบคุณครับอันนี้เป็นใบเสร็จนะครับผม เงินทอนกับใบเสร็จครับรอเครื่องดื่มสักครู่นะครับ
ขอถ่ายสักสองท่านเด้อ
ได้ครับ
มาแต่ลาวเลยนี่
อ๋อขอบคุณมากครับมาเที่ยวเหรอครับ
มาพ่อหมอ
เราใบเสร็จสักครู่นะครับ เอาจริงป่ะทุกคนผมสังเกตแล้วว่า ลูกค้าที่ร้านเนี่ยจะเป็นแบบลูกค้าที่มาจากต่างจังหวัดแล้วก็ลูกค้าที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านค่อนข้างเยอะอย่างเช่นประเทศลาวเนี่ยเพราะว่ามันใกล้กับฝั่งโซนอีสานเราเจอลูกค้าลาวเยอะมากๆตั้งแต่กลับมาที่ร้านเนี่ย2-3 วันนี้มีลูกค้าลาวมาเยอะมากสวัสดีเจ้าเอ้ย สบายดีระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำพนักงานที่อยู่ที่ร้าน Refill Coffee นะครับและถ้าเกิดว่าใครทำงานไม่ดีหรือว่าบริการไม่ดีสามารถแจ้งมาที่ผมได้นะครับคอมเมนต์ลงมาข้างล่างนี้ได้เลยเดี๋ยวจะบอกชื่อทุกคนแล้วเดี๋ยวขึ้น IG ให้หมดเลยมาคนแรก
สวัสดีครับ
บาริสต้าเฟิร์มนะครับใครทำอะไรไม่ถูกใจก็โทษคนนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อเท้งครับ
เทงนะครับเป็น head barista ที่ร้านของเรา
สวัสดีครับ อิมครับ
เอ็มเดี๋ยวให้เขาขึ้น IG ข้างๆกัน
ชื่อนับครับ สวัสดีครับ แบงค์ครับไม่ใช่
แบงค์แซ ด
สวัสดีครับเต้นครับ
ถ้าเกิดคนนี้ drip ไม่อร่อยแจ้งผมมาได้นะฮะ
ไม่มีอร่อยทุกเสิร์ฟ
แจ้งตอนนี้
หรือถ้าเกิดบาร์สกปรกเนี่ยแจ้งมาได้เลยคนนี้ถ้าเกิดเขาไม่เก็บบาร์สาวสวยของเรา
สวัสดีค่ะโบค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่อ้อมครับผม เคตอนนี้ก็เที่ยง3 นาทีแล้วเดี๋ยวเรา พักกินข้าวเที่ยงกับพนักงานร้าน Refill Coffee ดีกว่าดูว่าวันนี้จะมีอะไรให้กินหิวมากอาหารเที่ยงวันนี้นะลาบปลาดุกต้มปลา พนักงานทุกคนจะมีเวลาพักอยู่ที่1 ชั่วโมงนะครับซึ่งตอนนี้เที่ยง9 นาทีผมก็จะมีเวลาพักถึงบ่ายโมง9 นาทีก็คือ
เอาเป๊ะเลยเหรอ
ไปเลย
เอาเป๊ะเลยนะ
ไม่แต่ถ้าเกิดคนเยอะก็เดี๋ยวออกไปช่วยแล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็ลุยงานต่อ กินข้าวเสร็จนะครับก็ต้องไปล้างจานต่อแบบเงาๆอาหารคาวเราจะให้ไปล้างข้างนอกนะครับเราจะแยกกับซิงค์ที่ใช้ล้างแก้ว เอาจริงป่ะทุกคนผมว่าการล้างจานอ่ะมันเป็นสิ่งที่แบบไม่เหมาะผมที่สุดเลยผมรู้สึกว่าปวดหลังอ่ะเวลาล้างจานในหน้าที่แบบการทำงานบ้านต่างๆในชีวิตอ่ะ ขอไม่เลือกล้างจานแล้วกันทำอย่างอื่นได้หมด ช่วงเวลาพอดี มาฮะ position ต่อไปก็คือ speed bar เราจะเปลี่ยน position ไปเรื่อยๆก็คือวันนี้จะทำให้ดูว่าพนักงานที่ร้านของเราเนี่ยมี position อะไรกันบ้างเริ่มจากการทำกาแฟให้ตัวเองทำเนี่ย โอ้ย <laughs> เฮ้ยทุกคนไม่ต้องเก่งนะครับพูดได้ head barista ของจริง สั่งเพิ่มไหมนะครับเดี๋ยวผมทำให้กิน โทษครับมือใหม่ครับพนักงานใหม่โลกเลยพนักงานทุกคนลุ้นกับผมมากแก้วมาแล้วสั่งอีกแก้วนะครับ มีแก้วที่สี่ได้นะครับ อยากให้แบบ เหมือนแบบสงครามเข้าไปยกกันอะ หอบอะ ร้อนเลยอะตอนเนี้ย มาต่อ
ไหวไหมครับหัวหน้า
สบายครับทั้งวันยังไหว
เมื่อวานยังไหว
เป็นคอลเลอร์นะ
<laughs>
เหลืออินดี หาสงครามเท ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องเปลี่ยนไป position ต่อไปเมื่อกี้เหมือนเข้าสงครามมา ต่อมานะฮะเราจะมายืนอยู่ที่ caller ก็คือจะเป็นจุดที่จะเสิร์ฟเมนูให้กับลูกค้าแล้วก็คอยแนะนำวิธีการกินต่างๆนะครับโดยมีอุปกรณ์คู่ใจคือนี้ <laughs> ตัวเลือก caller ถ้าเกิดสั่งเมนู signature ของที่ร้านเราเรามีการ์ดให้ด้วยนะครับ Watermelon Peach Tea ตัวนี้เป็น blueberry cheese pie นะครับผม Dirty เฮ้ย ตัวนี้แนะนำให้คนก่อนดื่ม อันนี้ค่ะ มาครับ position ต่อมาของเราก็คือ back bar หรือว่าเป็นการทำเครื่องดื่ม signature ผสมน้ำต่างๆ ที่เป็นเมนู signature รวมถึงเมนูทั้งหมดนั่นแหละ ก็คือการปรุงน้ำหมดอยู่ตรงนี้ แต่ว่านะทุกคนผมมีเมนูใหม่ที่เราจะมาใส่ที่ร้าน เป็นเมนูทางเลือกมัทฉะหรือว่าชาเขียวนั่นเอง อันนี้ไม่ใช่เมนูจริงนะครับ เป็นเมนูทดลอง เมนูใหม่ครับ แต่ยังไม่ขาย <laughs> เอาหนูทดลอง
ขอบคุณครับ
ชิมซิชิมชิมชิมว่าอร่อยกว่าเมื่อวานหรือเปล่า <laughs> ดูไม่จริงใจนะ ชิมนะครับ โอ้สี มือสั่นหมดแล้วผมว่า เมนู signature อะแค่นี้ดีกว่า เพราะว่า ผมมันจำไม่ได้ว่าอะไรต้องใส่อันไหนก่อนบ้าง ให้ พนักงานที่เขาช่ำชองทำดีกว่า เราไปทำหน้าที่อื่นกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาทำการสัมภาษณ์พนักงานร้านรีฟิลนะครับว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นคนยังไง แล้วก็ทำไมถึงเลือกที่จะทำงานร้านนี้นะฮะเริ่มจากคนแรกเลยนะครับ เจ้าของร้านเขาเป็นคนยังไง
เจ้าของร้านใจดีครับแต่ไม่ค่อยอยู่
ทำไมวะไปไหนอะเจ้าของร้านไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันว่าไปไหน
แล้วทำไมถึงเลือกมาอยู่ร้านนี้แค่นี้เหรอ
น่าสนุกดี <laughs> เอาแค่นี้แหละ
เฟิร์มบอกเขาไปดีว่าเจ้าของร้านร้านรีฟิลเป็นคนยังไง
เป็นคนใจดี
ครับ แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกบอกเขาไป
อ่าเป็น เป็นคนหล่ออ่ะอย่างหนึ่ง <laughs> ใช่ใช่เป็นคนที่แบบแต่ไม่ค่อยไม่มีนะไม่ค่อยอยู่ให้เห็นเท่าไหร่
เฮ้ยบ้าน่ะจริงเหรอ อยากเห็นหน้าเลย อ๋อไม่ค่อยอยู่
ไม่ค่อยอยู่ไทยด้วยเลย
เมื่อก่อนอยู่บ่อยแล้วก็ไม่อยู่เลย
<laughs> อ่าใช่แล้วก็ไม่อยู่เลยก็หายไปเลย
โอ้เจ้าของร้านร้านนี้เป็นคนยังไง
หล่อค่ะ
เฮ้ยอยากเห็นหน้ามันเลยวะแล้วไงอีกครับ
มาทำงานที่นี่เพราะว่าเจ้าของร้านอย่างเดียวเลย
โอ้ ต้องเจอแล้วเจ้าของร้านนี้ จริงเพราะว่าเป็นผู้หญิงแค่เพียงหนึ่งเดียวนะฮะบอกเขาไปดิเจ้าของร้านเป็นคนไง
เจ้าของร้านเหรอครับเนี่ยเราเด็กใหม่เราไม่เคยเจอใช่ปะ
ครับ ไม่เคยเลย
เนี่ยไม่เป็นไรนะ
ครับ
ดีแล้วอย่าเจอเลยเจ้าของร้านนะครับ
ทำไมครับ
เขานิสัยดีเกินไปครับ
อ๋อยังไงผมฝากตัวนะครับพี่
ครับเจอกันนะเจอกันนะน้อง
แต่เมื่อเช้าพี่มาสายนะครับวิ่ง
<laughs> มาพร้อมกัน
อ๋อทัน
ทัน
เลยที่หลังอย่ามาสายนะครับ
ครับขอโทษครับขอโทษครับ
พี่แบงค์บอกไปดีว่าเจ้าของร้านเป็นคนยังไง
อ๋อเจ้าของร้านกันเองครับ friendly ใช่
ครับ หมดแล้วเหรอเจ้าของร้านป๋าไหมแบบเลี้ยงบ่อยไหม
เลี้ยงบ่อยครับวันนี้ก็จะเลี้ยง
จริง
เลี้ยง
อยากเจอเลยเว้ยอิมเจ้าของร้านเป็นคนไงอะ
ฮะ
ผมดี เฮฮาสนุก เนาะ
<laughs> และวันนี้ก็มีคนสั่งเมนูฟิลเตอร์แล้วครับ ทั้งวันเพิ่งมาเสิร์ฟได้เป็นตัวโคลัมเบีย process เป็น Mandarin Wash นะครับ เราต้องมาคัด defect ออกก่อนนะครับ ไม่ drip นานแล้วเนี่ย
ลองให้กล้องดมนะครับ
ตื่นเต้นเหมือนกันเนี่ยไม่ drip อย่างนานมือสั่นไปหมด ที่ร้านเราจะเป็นการถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าสั่ง drip เย็นเนี่ยเราจะมาน็อกน้ำแข็งก่อนนะครับเพื่อทำให้กาแฟร้อนๆเวลาไปโดนกับน้ำแข็งในแก้วมันไม่ละลายให้แบบมันล็อกรสชาติอะไรอย่างเงี้ย
กล้องต้องพยักหน้าด้วยป่ะครับเดี๋ยวเข้าใจ
ครับก็ประมาณนี้นะฮะกับภารกิจการเป็นพนักงานที่ร้าน Refill Coffee ของผมในวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับแล้วก็สนุกไปกับมันแล้วก็ยังไงก็ขอฝากร้าน Refill Coffee ที่นี่นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเมล็ดกาแฟหรือว่าวัตถุดิบต่างๆที่เรามาปรุงในเครื่องดื่มเนี่ยผมตั้งใจที่จะ เลือกแล้วก็คัดสรรมาเป็นอย่างดีเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้ enjoy กับเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็บรรยากาศร้านต่างๆ ใครที่ยังไม่เคยมาก็แวะมา recharge แล้วก็ refill ความรู้สึกของทุกคนได้ที่ Refill Coffee นะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้ ตอนนี้ประมาณ 5:45 แล้วร้านปิดเดี๋ยวสั่งอาหารมาเลี้ยงพนักงานหน่อยดีกว่าครับ ก็ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ ปิดร้าน